สวัสดีนะครับ วันนี้ เป็นวันเสาร์เลิกงานผมเลย มาซื้อของนะ อันนี้คือผมอ่ะจะไป กางเต็นท์นะ ไปแคมป์ผมก็เลยจะมาดูของที่จะต้องจำเป็นที่ต้องใช้พวกสายเต็นท์นะ นี่ตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านเบร ที่เป็นขายพวกอุปกรณ์ outdoor นะ คือผมก็จะมาดูว่ามันมีอะไรบ้างที่ผมต้องใช้แบบไหนบ้างนะ เพราะว่าเราจะได้ไปกางเต็นท์กันแล้ว ผมตื่นเต้นมาก ผมอยากไปมานาน โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านนะว่ามันมีอะไรบ้างอันนี้ นี่นะครับ ผมเจออย่างหนึ่งละ เป็นพวกเต็นท์นะ ที่เขาจะมีรูปทรงให้ดูแล้วก็บอกราคานะครับว่ากี่บาท นอนได้กี่คนนี่ดูนี่เอาผมให้ดูคร่าวๆไปอย่างงี้ 4 6 อันนี้ นี่วันนี้ผมจะมาหาอันนี้ ผมว่าต้องใช้ เพราะว่า ไปหน้าอากาศน่าจะเย็นนะกลางคืนน่าจะมีน้ำค้างคือมันต้องใช้จริงๆอ่ะ ถ้านอนเต็นท์นะผมเคยนอนแล้วคือแบบว่าถ้าไม่มีไฟชีตนะ น้ำค้างหยดในเต็นท์แน่นอนนะฮะ เดี๋ยว อันนี้น่าสนใจพวกนี้ อันนี้นะครับเขาก็จะมีบอกไว้ว่า อันนี้ราคาเท่าไหร่ มีอะไรบ้างมีรายละเอียดความกว้างความสูงขนาดนะครับ โอ้อันนี้สวยนะ ดูนะครับนี่ไง อันนี้ดูเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆไปนะ เดี๋ยว พอผมหาอะไรพวกนี้เสร็จได้นะ พวกสายเต็นท์ก็คงจะเข้าใจคำว่าไม้ส้มในตำนานนะ เดี๋ยวผมจะหาทำเหมือนกัน แต่ผมไม่รู้ว่าที่เนี่ย มันจะมีแบบนั้นให้ผมทำหรือเปล่านะ หรือว่ามันจะมี ขายเลยที่เป็นของมันหรือเปล่า เดี๋ยวต้องหาดูถ้ามันถูก เดี๋ยวต้องดูราคาก่อนนะ ว่ามันเท่าไหร่นี่ อันนี้ก็คือเป็นพวกแบบแหลกที่นอนอยู่บนหลังคารถนะ เหมือนเป็นแคปซูลเลยอ่ะ พวกเป้พวกนี้ผมว่าอยากได้นะ เป้พวกนี้ น่าสนใจ คือเป้แบบด้านหลังแล้วนะ อันนี้เขาก็จะมีไว้ขนาดว่าเราควรสำหรับ รูปร่างเราอ่ะเหมาะสมกับเป้ไซส์ไหน เพราะว่าเป้พวกนี้มันจะเป็นไซส์นะ มันจะแบ่งเป็นไซส์ มีไซส์ S M L อะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องหาให้มันเหมาะกับตัวเรา เพื่อเรา ใช่ เพื่อเรา คืออันเนี้ยเขาคำนวณมาถึงว่า สะพายแล้วมันจะไม่ปวดหลัง แล้วมันทำให้สามารถเราเดินได้ไกลขึ้น แล้วก็ save ตัวเราเองด้วยนะครับ นี่คือจะเป็นอย่างนี้ นี่ อันนี้เขาก็มีตัวที่วัดไว้ให้นี่
ไม้ค้ำเดินป่า
ใช่ ไม้ค้ำเดินป่า ถ้าเดินไกลๆอ่ะต้องใช้
ไม่ใช่ถูกๆนะ
นี่ไม้เดียว อันเดียว
170 เหรียญเลยนะ
ครับ ถ้าเป็นบ้านเราบ้านนอกก็นี่เลยครับ ไม้ไผ่ เหลา ค้ำเอาไป นี่เดี๋ยวไปดูผ้าห่ม ไฮ <laughs> นี่ผ้าห่ม นี่จะ อ๋อนี่เปเหรอ โอ้ยอันแค่นี้เอง นี่นะ เป กางเต็นท์ เอ้ย ไม่ใช่เปไว้กลางแบบผูกต้นไม้แล้วก็นอน นี่นะครับ เปหนึ่ง
โอ้โห ไป70 เหรียญ โอ้โห
<laughs>
แต่นี่มันคงกันฝนกันอะไร
เฮ้ย ไม่แต่มันเล็กมากเลยนะ ดูดิ
ไม่คิดว่า
มันพับไปแบบเหลือแบบก้อนแค่เนี้ย ก้อนแค่เนี้ย
มันกันฝนกันลมกัน
ไม่แต่ที่นอนไอ้ผ้าห่มอันนี้โอเคนะ
โอเคสิ140 เหรียญ135 เหรียญ
แม่งเท่ากับเต็นท์เลย เดี๋ยวเราไปดูต่อว่ามันมีอะไรนะ หนึ่งว่า ต้องโดนแว่นแล้ว
ต่อสู้นะ
อยากลองอันนี้
เท่าไหร่อันนี้ของ
เรียกพนักงานใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปดูไฟชีตก่อน เดี๋ยวมันก็จะมีพวกอุปกรณ์สื่อสารนะ นี่ มีพวกนี้ด้วย ว้าว จะได้ไม่หลงป่านะ เข็มทิศพวก GPS แล้วก็มีวอลทอกกี้ทอกกี้ อันนี้ ถ้านั่นน่ะจริงๆอ่ะ ก็ต้องใช้
อะไร
ไฟที่ติดบนหน้าผาก
อ๋อไฟดักกบ
เผื่อเราไปหากบเขียดนะ อ๋อ ใช่ นี่ เต็นท์เราจะสวยได้ด้วยนี่ ไปเลย 20
อันนี้ถ้าเรามีรถใหม่เราไปซื้ออันนี้
20
เนี่ยอันเนี้ย
ใช่
อันนี้ก็ไฟเยอะเหรอแม่
ใช่นี่ไงอันนี้
นี่
ไฟนู้นเหรอ
นี่ครับ
จริงเหรอ
จริงสิคะ
ที่ผมมาหานะ 80 90 เหรียญ ผมไม่รู้ว่าไฟ LED จะ ดีกว่าหรือว่าเป็นตะเกียงแบบ น้ำมันดีกว่า อันนี้ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ
มีดอันละ300 เหรียญ
นี่อันนี้แขวนตามมุมนะ
ดีแล้ว
ได้อยู่
น้อง
นี่พวกมีดพกนะครับ มีดพกนี่ก็จำเป็น ต้องมีนะ เดี๋ยวนี้ผมก็จะหาสักอันหนึ่งเหมือนกัน
ไม่แพงจังอ่ะ
ก็ความคมความทนอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
หมื่นเหรียญเลย7,000แล้วเนี่ย7-8,000เลยนะน่ะ
ไหนนี่280
ใช่ไงเป็นเงินไทยก็7-8,000ไง มีดบ้าอะไรเล็กๆแพงจัง
ไม่ มันไม่มีโฟล
ก็แขวนไงแขวนกระเป๋าไง
Can stick on the wall, now can move.
อือฮะ
It's a spider.
อันนี้มาได้ก่อน
I love.
นี่แหละอยากได้อ่ะ ที่อยากได้แหละแบบเนี้ย คือมันแค่ถอดอันนี้ออกมาแล้วเก็บมันก็เป็นกระปุกนิดเดียวเอง
โอ้ยมันทำอะไรได้ไงมันต้องใช้กาแฟเล็กๆใช่ไหม
เนี่ยแค่นี้เองอ่ะ บ้ามันแรงมากเลยนะ นี่มันคือมันแรงนะ แบบนี้มันใช้ได้ประโยชน์ได้นะต้มมาม่าได้อ่ะ ดูดิมันแค่นี้เองอ่ะ
อะไร
อันนี้อ่ะ ดูดิ เราได้แล้วหนึ่งเตา
คือฐานหัวมันใช่ไหมฐานหัวแก๊ส
ใช่
What?
Make in อะไร เอ่ย Korea Make in Korea เช็ดช้อนเลยไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรเพราะมันเยอะมากเลย นี่19 เหรียญอย่างเงี้ยก็ได้
นี่ผืนเล็กใช่ไหม
XL นะ
อ้าวเหรอ XL
ผืนใหญ่นะเนี่ย
เออ
เอาไปสักอันหนึ่งอ่ะ
หยิบสิอันไหนอ่ะ
เอาไหนอ่ะเอานี้แล้วกัน ดูถูกดี ก็โอเคละ
อืม
อ่ะหนึ่งอัน
โอ้โห
โอ้โห
อะไร
รองเท้าแวน
แล้วทำไมต้องตื่นเต้น
ไม่เคยเห็นตรงนี้หนึ่งชอบ อยากได้ตรงหัวนี้ ไม่เคยเห็นน่ะอันเนี้ย หนึ่งไม่รู้นะแต่หนึ่งไม่เคยเห็นน่ะ จัดเลย แต่ในช็อปแวนหนึ่งไม่เคยเห็นน่ะ
ไม่เคยเห็นก็ซื้อสิ ไม่เคยเห็นก็คือมันไม่มี
ไปหาไฟที ใส่รองเท้าไปนี่ทั้งตัวเลยนะ
แบรนด์เหรอ
ใช่
แม่จ๋าให้ใส่อ่ะ
นี่ใส่รองเท้าไปนี่ทั้งตัวเลย
แม่ ให้ใส่
อ่ะขอสปอนเซอร์แบรนด์เหรอ
ก็ดู
แบรนด์
นี่โถ นี่
แม่จ๋า
ถ้าใส่นี้ไปนี่ชัดเลย
แม่ไหน
อ้าวใส่ผิดด้านลูก
ทั้งตัว
อ๋อ
พอดีเล่นมุกเหรอ
<laughs>
อ๋อไม่น่าคุณครูบอกคนดีเป็นเด็กตลก แล้วนี่ก็ที่เขาบอกว่าไม้ส้มในตำนานนะมันคืออะไร มันคืออันเนี้ย มันคือไม้ที่เอาไว้สำหรับ ค้ำไฟชีตนะ เป็นแบบนี้อันนี้ก็เบามากเลยเป็นอลูมิเนียม1อัน อันนี้1อัน ราคา35เหรียญ เท่ากับกี่บาท
700กว่า
เท่าไหร่นะ
700
700ก็ผมคิดว่ามันก็ราคาพอๆกับที่ไทยนะ <laughs> มันก็ถือว่าแพงเหมือนกัน แต่สิ่งที่ผมจะทำอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปซื้ออันนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปซื้ออุปกรณ์ที่จะทำแต่ผมไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปดูราคาก่อน ผมคิดว่าที่เนี่ยอุปกรณ์ช่างอ่ะแพงเหมือนกัน ที่ไทยมันอาจจะเป็นแค่หลักร้อยนะแต่ที่นี่อ่ะ ผมคิดว่าโดยรวมถ้าทำออกมาแล้วมันราคาใกล้เคียงกันเนี้ยผมจะกลับมาเอาอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมต้องไปเช็คราคากับ พรุ่งนี้ที่ผมจะทำก่อน ตอนนี้เราได้แล้ว ไฟชีต กันเขาบอกกันน้ำเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ที่ถามเขาว่ากัน
Waterproof ก็แค่ 50%
100% หรือเปล่า เขาเลยตอบว่าใช่ตอนแรกเขาบอกว่าใช่ใช่ไหมเขาบอกว่าใช่กันน้ำ แล้วชาก็ถามว่า 100% หรือเปล่าใช่ไหม
อืม
แล้วเขาบอกว่าอะไร
50% ไม่เขาบอกประมาณถ้ากันน้ำก็ไม่ใช่เหมือนประมาณน้ำค้างอะกันได้แต่ประมาณแบบถ้าฝนตกแบบแรงๆเลยมันก็คงไม่ใช่ขนาดนั้น
แพงมากเลยนะ
160กว่า3,000อะไรล่ะ4-5,000นู่น
นี่150
อ่ะ150ก็4-5,000นะ
เออใช่ไงเราไปดูอันอื่นก่อนไหม
ไปดูวอลมาร์ท อืม
อันนี้เราไว้ก่อน
อืมเช็คราคาอืม
เรามาแค่เช็คราคาไป แว่นสวยไหม
สวย
เนอะ เอาดีไหม
กลับไปนอนคิดถ้ายังอยากได้อยู่ก็กลับมาเอา
ไป
อันนั้นต้อง100 กว่า
นี่ สองหัวด้วย
34เหรียญเนี่ยใส่แก๊สเข้าไปเนี่ยแก๊ส
อันนี้เลยไหม
โอ้ย ใหญ่ไปไหม นี่แก๊ส3แพ็ค
ใช่
อันเนี้ย2หัวเตาแล้วก็แก๊ส3อัน
อันนี้งานหนึ่ง
อันนี้
ปรับไฟได้ด้วย หรี่ความสว่าง
หรี่ความสว่าง
อันนี้ก็หรี่ได้นะ ลองอันนี้ไปก่อน
ดีไซน์
ลองอันนี้ไปก่อนนะ
อันนี้
อันนี้กับอันนี้โอเคป่ะ
เนี่ยยี่ห้อนี้อีกแล้ว
เราต้องได้สปอนเซอร์แล้วล่ะ เขาจะเห็นเราไหม
เดี๋ยวเราส่งลิงก์ไปให้เขา
อ๋ออันนี้คืออันนี้ก็เป็นโต๊ะ แล้วนี่ก็กางออกมาตึ๊ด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 
แล้วก็มาล็อกขาตรงนี้
ใช่แล้วก็มีโคมไฟอ๋อก็ตามรูปนี่แต่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับตอนนี้ น่าใช้โย นี่ เป็นโต๊ะก็คืออันนี้เตาเรามีแล้ว แล้วก็อันนี้ก็ต่อข้างมา ส่งไฟโอเค
งั้นเอามาสแกนราคา 60 เหรียญ
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ในที่เขาขายวัสดุ เกี่ยวกับการทำบ้านซ่อมบ้านอะไรพวกนี้นะ เขาเรียกว่าโล ตอนนี้ผมมาอยู่ในโล ผมจะมาหา ไม้ที่จะไปทำไม้ค้ำ flysheet หรือไม้ที่จะไปค้ำแท็บนะครับ บล็อกข้างหลังนี่น่าโดนมาก300 400 เหรียญ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันอยู่ตรงไหนนะ นี่ผมเจอแล้ว โอเคนะครับ มียันแบบว่า โอ้ อันนี้สูงมากเลย
เราได้เหรอ
นี่นะครับ ที่เขาว่าไม้ส้มในตำนาน
นี่มันเหลือง
ที่นี่มันมีหลายราคาเลยนะ อันนี้สูงมากอ่ะ อันนี้สูง 23 feet 12 feet 12 feet ดูนะครับราคา แต่ผมเอาแบบที่เหมาะกับการใช้งานของผมนะ มันมีอันนี้สูงมากเลย
วันนี้ละ
ผมว่าอันนี้กำลังดี ถ้าเราก็สูงได้ตามที่ต้องการนะ เตี้ยได้เยอะด้วย อันนี้โอเค อันนี้ได้เลย Make in USA ไปเลย
ไม่ต้องนอน
โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ ทั้งหมดที่ผมไปดูเกี่ยวกับเรื่องกางเต็นท์นะครับ ว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างในร้านนี้มันมีอะไรบ้าง ก็อุปกรณ์ที่ผมใช้มันก็จะมีเท่านี้ที่ผมพาไปดูนะครับ เพราะว่า ผมก็เป็นมือใหม่ไม่ได้แบบว่าสายกางเต็นท์จ๋านะ ก็ทยอยซื้ออุปกรณ์ไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรบ้าง ผมก็ซื้อไฟชี้ ซื้อตะเกียง ซื้อเตา ซื้อที่นอนอะไรพวกนี้นะครับไป แล้วก็เดี๋ยวก็ไปติดตามชมกับ คลิปที่ผมไปกางเต็นท์จริงๆ ว่ากางเต็นท์ออกมาแล้วเป็นยังไง ความสนุกสนานมันมีมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปตามกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์สายแคมป์นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างเป็นคร่าวๆ ถ้าถูกผิดยังไงก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ไว้รอติดตามชม ผมไปกางเต็นท์ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ